โห ป๊าป๊ากับภูผามาช้อปปิ้งที่แมคโครครับผม โอ้ภูผาทำอะไรครับ โอ้โหภูผาสแกนจ่ายตังของที่แมคโครนะ เนี่ยมันสามารถ
สับปะรดไม่ได้
สแกนจ่ายเองได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม เอาเครื่องยิงตรงนี้มายิงใส่ที่ไหนครับป๊าป๊า ยิงใส่บาร์โค้ดตรงนี้นะคะนี่ป๊าป๊าช้าๆสิ โอ้โห นี่ทำเองเลย ภูผาจ่ายเองกับป๊าป๊าเลยอ่ะ ง่ายไหมครับภูผาสนุกไหมครับ นี่ มีบาร์โค้ดอยู่ตรงไหนภูผาดูสิ โอ้โห ง่ายเลย
ครบเหลือสับปะรด
สับปะรด
นี่กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
นี่บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้
8 ชิ้น
ทำยังไงลูกทำยังไงครับ โอ้สนุกไหมครับสนุกไหม พอสแกนของครบหมดแล้วทุกอันนะ สแกนของครบหมดแล้วทุกอันเป็นไง
แต่มันไม่ขึ้นนะ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเนี่ยไม่มีสับปะรด
ลองยิงอีกทีสิ ลองยิงอีกทีสิครับ ไหนอ่ะ ลองยิงอีกทีอันไหน ขึ้นไหม
ขึ้นละ
โอเคแล้วเราก็นับจำนวนด้วยนะว่าสินค้าเรามีกี่ชิ้น นะครับแล้วก็เลือกจ่ายตังค์ ทำเองได้หมดเลยอ่ะโอ้โหเก่งไหมครับ ทำเองเลยไม่ต้องใช้พนักงานเลยนะ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ภูผายิงคิดเงินยังไงครับ ปิดปิดเลยปิดปิดเลยใช่ไหม แล้วป๊าป๊าก็จ่ายตังค์ ได้ของมาเต็มรถเลย
นี่จ่ายแบบนี้สแกน QR code จ่ายเลยก็ได้เนี่ย
นี่สแกน QR code จ่ายเลย
เราก็สแกน QR code จ่าย
เราไม่ต้องรบกวนพี่พนักงานเลยนะครับใช่ไหมครับภูผา สนุกไหมครับ แล้วก็ต้องเอาบิลไปให้พี่เขาตรวจด้วยนะคะตอนออกนะ ไปภูผาถือไปครับ
ถือบิลครับ
ถือไปมา เดี๋ยวให้พี่เขาตรวจด้วยนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า โอ้ให้พี่ตรวจด้วย โอ้โหนี่พี่เขาก็จะตรวจสินค้านะคะว่าถูกต้องไหม ภูผาสนุกไหมสนุกไหมครับ โอ้ได้จ่ายตังค์ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสนุกจังเลยช้อปปิ้งที่แมคโครภูผาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย โอ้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 